ที่เพชรไม่เคยฟังเพลงผมนี่
เขา
เพลงเนี้ย เพลงเก่าท้ายไอ้ หลวงพ่อคูณน่ะสามสิบแปดล้าน วัตถุมงคลได้พ้นอย่างดีสมควรแล้วที่ ติดตัวเอาไป ไปราชสีมาแม่หายาโม เสมือนร่มโพ ปกป้องคุ้มภัยวีรสตรีชีพลีเพื่อไทย พระคุณยิ่งใหญ่กราบไหว้มานานนั่งรถเฉลียวไปเที่ยวพิมายทุกคนหญิงชายจะสุขสำราญปราสาทยิ่งใหญ่ อยู่ในตำนาน โอ้ดนตรีเพชรปล่อยปล่อยเพจไปนะ
ใช่
แป๊บเดียว
แล้วผมเต็มที่กับป๋าอยู่แล้วเราแหมป๋าลองมือเองช่วยกันเท่าไหร่ ตรงไหนช่องว่างที่ผมทำได้ผมก็ทำให้อยู่แล้ว